คุณหมออธิบายมาแบบเข้าใจง่ายอ่ะมาคุยกับคนปกติที่ไม่ได้เรียนหมอ
อันนี้เป็นอันหนึ่ง
อ่า
มา
เออ
ขอบคุณมากค่ะคือตอนแรกถ้าเกิดมาเริ่มพูดเอาชั้นผิวอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเริ่มงงไง
จริงจริง มันจะเข้าใจยากทุกคนค่ะดิฉันขออนุญาตไปเปลี่ยนชุดก่อนเพราะว่าดิฉันจะเลเซอร์ขนบิกินี่ค่ะ
เออ
พี่หมอพาสวย
เจ้าขนที่นี่เขาจะใช้เป็นแบบว่าแยกนะคะหนึ่งศูนย์หกสี่
อ
อ่ามันก็จะช่วยทำให้แบบว่าจัดการกับเส้นขนได้ตรงจุด
ื มค่ะ
แล้วก็เขาเรียกว่า sparing ผิวที่มันเป็นผิวรอบๆตัวเส้นขน มันก็เลยทำให้เกิดความปลอดภัยในการที่จะแบบรักษานะคะ
ค่ะ อื ม
เอาแบบภาษาง่ายๆเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เออ
ก็คือตัวเลเซอร์ตัวนี้มันจับแต่ขนมันทำลายแต่ขนมันก็เลยจะ
อ่า อืม
ใช่
gentle หรือว่าพูดง่ายๆคือมันจะแบบว่า
อ่า
คือมันจะไม่ทำลายผิวข้างๆขนน่ะ
ใช่ถูกต้อง
อันนี้ในฐานะที่คนเคยทำจริงก็ตอนแรกแอบงงว่าเอ๊ะทำไมเจ็บเป็นบางจุดบางจุดที่ไม่มีขนคือแทบไม่รู้สึกเลยตอนเลเซอร์มันผ่านแล้วก็เลยถามคุณหมอว่าทำไมเป็นไงคุณหมอบอกว่าเลเซอร์ตัวนี้มันจับตรงแบบ
อ่า อืม อ่าใช่
ขนจริงๆที่เป็นส่วนของขน่นะคะ
ใช่ใช มันก็จะไม่ค่อยเจ็บ
ใช่แล้วเราก็มาทำที่นี่ค่ะคือที่มาทำที่นี่อ่ะเรารู้สึกว่าขนมันน้อยลงจริงๆแล้วพอขนมันน้อยลงเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเออแบบ
อืม
มันไม่ได้เจ็บเท่าเดิมแล้ว
คือติ๊ช่าไม่มีสะดุ้งไม่มีแบบว่า reaction อะไร
ไม่มีเลย
แต่ถ้าเป็นหนูเนี่ยคือไหลกระดุ้งแล้วหนูจะต้องบอกตากล้องช่วยหันกล้องหลบก่อนเลย
เลย ใช
เพราะหนูจะแบ่บปุ๊บเพราะหนูเป็นผู้ชายแบบขนเยอะ
ใช่ใช่แต่เส้นขนนะเยอะแล้วก็อีกอย่างก็คืออาจจะแบบว่าเราอาจจะไม่ชินกับคลินิกมันอ่ะเสร็จแล้ว
เออ
คือสำหรับฉันเองนะความรู้สึกเลยไม่เจ็บเพราะว่าตัวเราเนี่ยเคยทำที่รมย์รวินท์อยู่แล้วนะคะเราชอบที่นี่มากพอทำที่รู้สึกว่าแบบขนมันน้อยลงจริงๆแล้วยิ่งขนเราน้อยลงเนี่ยความเจ็บมันก็น้อยลงเพราะว่า
อืม ใช่ใช่ใช่
ขอขอได้ไหมคะนิดนึงคือ
ได้ได้นั่นเดียวค่ะ
คือพอพอพอเราทำไปเรื่อยๆเนี่ยขนเราน้อยลง มันก็มันก็ detect ขนได้น้อยลงอ่ะคือคือยอมรับว่าตอนที่ทำครั้งแรก
อืม อืม
ๆ ที่เรามีขน
เยอะ
อ่า
ขนเยอะหนึ่งขนหนาสองอะความหนากับความเยอะเนี่ยมันทำให้มันเจ็บกว่านี้แต่
อ่าใช
อืม
ยิ่งมัน่บางลงบางลงเล็กลงแล้วขนน้อยลงเนี่ยมันก็แทบจะไม่มีขนแบบเหลือให้ทำขนาดนั้นแล้วอะ
อืมอืม อืม
ก็ถึงมาทำที่นี่
อืม มันเลิศ
นี่ใครที่บอกว่าเส้นขนมันหมดไปแล้วอะค่ะแล้วเราอะทำมันก็จะช่วยกระตุ้นให้ขดรูขุมขนไปอีก
ว้าว
เพราะฉะนั้นก็คือ
อืม
ข้อดีของเลเซอร์คือใครที่แบบเหมือนทำแล้วยังไม่ครบคอร์สแล้วมันหมดไปก่อนไม่ได้ต้องกังวลว่าเฮ้ยมันยังไม่ต้องมายิงขนนะ แต่บางทีมันเป็นการกระตุ้นผิวรูขุมขนตรงนั้นให้กระชับขึ้นอ่ามันก็สามารถที่จะเป็นอีกตัวช่วยหนึ่งค่ะที่ทำให้ผิวมันเรียบเนียนได้
ว้าวก็
อ่า ว้า
ดีม
คือ
ว
าก
ไร้ขนก็คือเรียบเนียนสวยอีกกระชับอีก
อ่า ใช่ ใช่ค่ะก็คือช่วยกัน
ก็คือดีงาม
ฉันก็คือ
เออไปย้อนดูเอา
ดิฉันคือถูกคุณหมอแกงอยู่ในนั้นเรียบร้อยแล้วค่ะในไอจีคุณหมอเรียบร้อย
ยังไม่ถึงยังไม่ถึงขาวแล้วค่ะขาวแล้วค่ะ น่ารัก แต่จะบอกเลยว่าจริงๆอ่ะเขาหน้าสดเขาสวยนะเขาสวยขึ้นเยอะแล้วก็คือผิวเขาดีขึ้นจริงๆใช
อ่า เพราะว่าหนวดมันหายไปคุณไม่เชื่อว่าการที่คุณแบบเป็นหน้าแบบไม่มีหนวดอ่ะมันช่วยคุณดูสวยขึ้นและละมุนขึ้น
่
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดิฉันบอกเลย
อ่าอันนี้เป็นอันหนึ่ง
คุณหมออธิบายมาแบบเข้าใจง่ายอ่ะเราคุยกับคนปกติที่ไม่ได้เรียนหมอมา
อ่า เออ
ขอบคุณมากค่ะคือตอนแรกถ้าเกิดมาเริ่มพูดเอาชั้นผิวอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะ
จริงจริง
อ่า
เริ่มงงไง
มันจะเข้าใจยาก
เพราะฉะนั้นรู้เลยต้องมาที่นี่ที่ลมเราวินมาลมเราวินวะมันลมเราวินมาเจอคุณหมอนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะได้ทั้งความรู้ทั้งความเข้าใจแล้วก็การ
อ่ะ
take care ต่างๆคือเลิศมากค่ะ
ทุกคนค่ะดิฉันขออนุญาตไปเปลี่ยนชุดก่อนเพราะว่าดิฉันจะเลเซอร์ขนบิกินี่ค่ะ
เออ
บิกินี่บิกินี่บิบิ
สรุปเขาเปิดเขารอดูอยู่เลยนะเนี่ยไม่ยอมปิดคลิปแล้ว
บิกินี่ บิกินี่ดิฉันจะขาวสะอาดไปแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะส่วนนี้ไม่สามารถไลฟ์ให้เห็นได้จริงๆเดี๋ยวแบบเราจะบันทึกเราเราเราจะบันทึกคลิปแล้วเดี๋ยวไปดูใน
แต่หนูอยู่ดูไม่ได้หรอพี่
ทวิตเตอร์ นะคะ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
ไปแล้วค่ะ